โอเคครับน้องๆ ตอนนี้งานเข้าลุงละ ไม่รู้ว่าใครมีปัญหาการล็อกอินเหมือนลุงไหมนะ คือลุงเล่นสลับ เฟซไปมาไปมา แล้วทีเนี้ย วันนี้เป็นวันหนึ่ง ที่ลุงล็อกอินเฟซไม่ได้ เมื่อเช้าเล่นได้นะ แต่มาตอนเย็นนี้เล่นไม่ได้ ลองหลายครั้งละเนี่ย มันจะขึ้นล็อกอินล้มเหลว ต้องกดเข้าเฟซแบบนี้นะ กดตรงเฟซปุ๊บ Free Fire ต้องการ ใช้ facebook.com เพื่อลงชื่อเข้าใช้ ลุงก็จะเกิดดำเนินการ ปุ๊บ เปิดหน้าเว็บนี้ใน Facebook หรือไม่นะ ลุงกดเปิดมันเปิดไม่ได้นะ ลุงจะกดเปิดดูนะ เห็นไหม มันกดไม่ได้นะครับ เนี่ย ลุงกดแล้วนะ กดไม่ได้ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเอายังไงดีอะ ยกเลิกก่อน กดยกเลิกตรงนี้ก็ไม่ได้นะ คือไอ้กรอบขาวๆเนี่ยที่เขียนว่าเปิดหน้าเว็บนี้ใน Facebook หรือไม่เนี่ย คือมันเปิดไม่ได้เลย เดี๋ยวลุงต้องกดยกเลิกตรงนี้ เดี๋ยวลุงจะลองไปทำในเฟซดูนะ ลุงจะไปลองไปทำในเฟซแบบที่ลุงเคยสอนอะ ออกเฟซเลย เข้า Facebook เนาะ แล้วก็ เพิ่มเติม ไม่ใช่ดิลุงไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะ ตัวเองสอนแท้ๆลืม โอ้ตอนนี้เครียดมากเลยนะเข้าเฟซไม่ได้เอ้ยเข้าเกมไม่ได้เนี่ย อ๋อ นี่ไง เข้าตั้งค่า แล้วก็แอปและเว็บไซต์ โอเค แอปที่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook โอเค ตอนนี้ลุงจะลองล้างดูนะ ลุงจะลองแก้ไขอยู่ตรงนี้นะ โอเค มันมาแบบนี้อะเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ลุงต้องติ๊ก ไม่ต้องแก้ไขเลย ติ๊ก สองอันเลย แล้วก็ลบออก เราต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะน้อง ลบแอปและเว็บไซต์เหล่านี้ออก ลบเรียบร้อย โอเค <laughs> สดๆเลย <laughs> ตื่นเต้นมากเหมือนกัน ไปลุ้นดูดีกว่านะว่ามันจะเข้าได้เปล่า เฮ้ย ลุงเล่นสลับไปสลับมาบ่อยมากวันนี้ หน้าเกม สาธุ เนี่ยมันกดไม่ได้อะน้อง เอ๊ะ เป็นเพราะอะไรเนี่ย มันกดไม่ได้อะ หรือลุงต้องลองอบแอปใหม่เหรอ แย่แล้วเนี่ยตอนนี้หนู เฮ้ยเข้าเฟซได้ไหม การตั้งค่านี้เปิดอยู่ หากคุณต้องการตั้งค่านี้ คุณจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบแอป อันนี้ลุงปิดนะ ลองตั้งเปิดแล้วปิดใหม่ เอ้า ทำไมขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ยตายแล้วเล่นไม่ได้เลย เฮ้ยเอาไงดีน้องๆเดี๋ยวก่อนนะ ลองดูหลายๆวิธีเนาะ แย่แล้วลุงเนี่ยเข้าไม่ได้ Free Fire ไม่ใช่ข้อมูลเนาะ Free Fire ก็ไม่มีอะไรอ่ะอนุญาตให้เข้าถึง Free Fire ก็ไม่มีการตั้งค่าอะไรแล้วอ่ะ เอาไงดีเนี่ยเดี๋ยวนะ ลุงก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ออก แต่วันนี้ออกเข้าบ่อย เฟซ2เฟซนะครับสลับกันไปสลับกันมา แต่สลับGoogle กับ VK ลุงก็ยังเล่นได้นะแต่ Facebook นั่นแหละมีปัญหา ตัวที่ผูกกับ Facebook อะ ลองดูเนาะวิธีนี้ลุง กดตรงเฟซ อีกรอบนึงลองดู เนี่ยมันกดไม่ได้นะน้อง โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ได้แล้วน้องๆ โอ้โห ใจคอไม่ดีหมดเลย โอ้นึกว่าจะไม่ได้แล้ว เฮ้ย ลุงไปสับเปลี่ยนบ่อยเกินไง ลองดู เข้าได้เปล่า โอ้โห มาแล้ว โอ้ย ลุง อันนี้แบบแก้ไขกันสดๆเลยนะ แก้ไขแบบสดๆเลย โอ้โห เกิน เดี๋ยว เกือบแล้วครับน้องๆ เกือบแล้ว ลุงบอกเลยว่าเกือบแล้ว เข้าได้แล้วครับ โอ้โห เข้าได้แล้ว เข้าได้แล้ว เดี๋ยวรอโหลดคอสตูมนิดนึง โอเค โอเค น้องๆคนไหนที่โหลดไม่ได้นะ ก็ทำเหมือนลุงนะ ขั้นตอนแรกลุงเข้าไปเยอะแยะมากมายเลย โหลดทั้งปิดการแจ้งเตือนของแอป เดี๋ยวลุงจะทำคลิปสอนแล้วกัน จะทำคลิปแบบตัดต่อง่ายๆให้ดูนะฮะ
Wah, menang ya.